เขาบอกให้เราพูดอะไรครับ เรื่องเดิมๆกับคนใหม่ๆ พูดเรื่องสร้างกำลังใจให้กับคนเดิมๆครับ อันนี้คือสิ่งที่เราทำเป็นประจำและสม่ำเสมอครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณสุรวิทย์และร้อยตำรวจเอกหญิงศิราณีทิพยโสภากุลค่ะ
ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ถ้าเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไม่มีอะไรให้จดจำถ้าวันนี้ไม่ลงมือทำอะไรสักอย่าง ผมสุรวิทย์
ดิฉันร้อยตำรวจเอกหญิงศิราณีทิพยโสภากุลค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อดีตนะครับในสมัยเด็กนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ค้าขายครับ คุณพ่อก็รับราชการนะครับ ผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งครับที่ขยันครับ ในสมัยเด็กเราขยันเพราะเราเห็นพ่อแม่ลำบากครับ เราก็ทำงานไปด้วยนะครับ เรียนไปด้วย เราก็อาศัยตัวเราครับเป็นเด็กเสิร์ฟครับ เป็นเด็กรับรถอยู่ร้านอาหารครับ คอยโบก ไฟนะครับ คอยให้รถมาจอดนะครับ วันหวยออกวันลอตเตอรี่ออก เราก็วิ่งไปขายลอตเตอรี่ วิ่งไปขายเรียงเบอร์บ้างครับ ขายตามสี่แยกไฟแดง นะครับ อันนี้คือในอดีตที่ผ่านมานะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็บอกกับเราว่าให้เราตั้งใจเรียนครับ โตขึ้นจะได้เป็นเจ้าคนนายคนครับ ผมก็เลยตั้งใจเรียนครับ ปีนั้นผมก็เลยตั้งใจเรียนแล้ว ผมก็สอบเข้าบรรจุรับราชการได้ที่หนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์ครับ นะ แล้วเราก็ทำงานนะครับด้วยความสนุกสนานนะครับ ตอนอุทกภัยเราก็ออกหน่วยช่วยเหลือประชาชนเรื่องน้ำท่วมบ้างนะครับ ช่วงโควิดที่ผ่านมาเราผมก็เป็นผู้จัดการโรงพยาบาลสนามนะครับ ที่ดำเนินการเองนะครับ ก็มีทีมงานช่วยกันนะครับ นะแล้วก็ออกสอบสวนโรคนะครับ ควบคุมโรคระบาดต่างๆ เพื่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ
จากภาพน้องไม่ต้องอธิบายเยอะ รับราชการตำรวจค่ะ นะคะพื้นเพนะคะเป็นลูกอีสานเป็นหลานย่าโมนะคะไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองออกมาจากท้องพ่อท้องแม่นะคะวันนี้นะคะกว่าจะฝ่าฟันมาได้กับอายุราชการ 29 ปี ไม่ธรรมดารับราชการครั้งแรกอายุ 20 เท่านั้นเองค่ะวันนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ เพียงแต่ว่าจำคำพ่อสอน น้ำซึมบ่อทรายทำไปเถอะลูกกับอาชีพรับราชการ นะคะวันนั้นจากจนถึงวันนี้นะคะ การที่เรารับราชการเนี่ยกว่าจะเปลี่ยนพินกว่าจะเปลี่ยนเข็มกว่าจะได้รับเครื่องราชแต่ละอันมันต้องใช้ทั้งการฝึกฝนความอดทนและความสามารถเป็นอย่างยิ่งบททดสอบจิตใจมีมากมายนะคะกว่าจะฝ่าฟันมาถึงวันนี้ยากลำบากเช่นเดียวกันค่ะ
เราก็ทำงานประจำมานะครับทำงานประจำมาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งครับ คุณแม่ผมป่วยติดเตียงมาอยู่ที่บ้านผม เราก็ดูแลคุณแม่ตลอดครับ เราก็ต้องใช้เวลาพักทุก2ชั่วโมงครับมาใส่สายทางสายยาง มาให้อาหารทางสายยางคุณแม่นะครับ มาพลิกตัวทุก2ชั่วโมง เพื่อไม่ให้เกิดแผลกดทับ เราก็ทำอย่างเงี้ยตลอดระยะเวลา4ปีครับ เราทำงานประจำเรามีรายได้แค่ทางเดียวครับ เราไม่เคยมีอาชีพอื่นๆ เสริมเข้ามาตลอด เราก็อาศัยเป็นมนุษย์เงินเดือน ถึงเวลาเราก็กู้สหกรณ์ครับ ถึงเวลาก็ยืมเพื่อนนะครับ จนวันหนึ่งอ่ะตอนเที่ยงเรากลับไปที่บ้านครับ ไปเจอแม่นอนอยู่ที่เตียง แล้วมดแดงก็กัดเต็มตัวแม่ อันนั้นคือสิ่งที่เป็นภาพติดตาของผมตลอด ถ้าวันนั้นเรามีรายได้ดีกว่านี้ เราจะต้องดูแลแม่ได้ดีกว่านี้แน่ๆครับ
แต่ในชาตินี้ บุญลูกมีเพียงเสี้ยวหนึ่ง ฝากควันแห่งความคิดถึง
ผมก็เลยตอบตัวเองว่าชีวิตเราต้องดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ผมก็เลยหาอาชีพเสริมนะครับ เริ่มแรกเราก็ไปซื้อผ้าไหมครับที่จังหวัดชัยภูมิครับ ไปซื้อตัวละ700 800นะครับ เอามาขายผ่อนนะครับ ที่โรงพักบ้าง สถานีตำรวจบ้าง เก็บตัวหนึ่ง1,200เป็นขายผ่อน ช่วงแรกก็ขายดีครับ ตอนหลังขายดีขายดี มีเพื่อนที่รักกัน ซื้อมาขายแข่งกับเราครับ สุดท้ายเราก็คุยกันนะครับ เราจะทำอะไรต่อดี เราก็มาเป็นตัวแทนเครื่องสำอางครับ มาทำแบรนด์เป็นของตัวเองลงทุนนะครับ อยากเป็นเถ้าแก่ ชีวิตอยากเป็นเถ้าแก่ครับทำไปทำมาเริ่มแก่เฒ่าครับกำลังบอกว่าวันไหนปิดร้านรายได้เราก็หายครับนะครับ พอเลิกงานกลับมาเริ่มเกี่ยงกันครับทำไปทำมาเกี่ยงกันไปนั่งเฝ้าร้านนะครับ เราเป็นตัวแทนเนี่ยเราจะต้องซื้อสินค้าเป็นพัน 400 500 ชิ้นหรือพันชิ้น เราถึงจะได้ราคาถูกครับ และเราก็วันหนึ่งครับ เราเล่นอินเทอร์เน็ต เราเล่น Facebook เราเจอท่านท่านหนึ่งครับ โพสต์บอกว่ามันมีสินค้าตัวหนึ่งอ่ะใช้แล้ว3วันสวย เราเป็นเจ้าของร้านเครื่องสำอางครับ เราก็อยากจะเอาทดลองมาใช้ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ ท่านดร.ธารวีอีกครั้งนะครับ จากวันนั้นนะครับเราอยากขายเครื่องสำอางท่านดรบอกว่า ต้องไปแคมป์ ฮะ จะขายครีมเฉยๆทำไมต้องไปแคมป์ ผมก็เลยงงอ่ะก็จะขายครีมอ่ะซื้อมาไม่ได้เหรอทำไมต้องไปแคมป์ แต่วันนั้นที่เราตัดสินใจครับไปแคมป์เพราะว่า เรารู้ว่าถ้ารู้เยอะปัญหาน้อยจริงไม่จริงครับ ถ้ารู้น้อยปัญหาเยอะมากเราก็ตัดสินใจครับไปเรียนที่แคมป์ครับ ก็เลยบอกว่าพอเราไปเรียนปุ๊บเราโหตาสว่างเลย ก็เลยบอกว่าวันนั้นเราไม่เคยเขียนเป้าหมายในชีวิตเลยครับว่า3 ปี 4 ปีข้างหน้าชีวิตเราชีวิตครอบครัวเราจะเป็นยังไงครับวันนั้นที่ผมได้เข้าแคมป์ผมก็เริ่มเขียนครับว่ารถในฝันของเราคืออะไรบ้านในฝันของเราคืออะไรอยากให้อนาคตของครอบครัวเราเป็นยังไงครับเราก็เขียนเป้าหมายแล้วก็ลงมือทำพอเรามารู้นะครับว่าธุรกิจอันนี้เป็นเครือข่ายเมื่อก่อนเราแอนตี้มาตลอดครับคำว่าเครือข่ายมันต้องไปตื้องอขอขายต้องไปชวนคน แต่สุดท้ายครับมันลงทุนน้อยนะครับก็เราบอกว่าลงทุนน้อยเพราะวันนั้นผมมานั่งฟังอาจารย์นุ้ยอาจารย์นุ้ยเขาบอกว่าตอนแรกผมกับแฟนจะเปิดร้านอะไรนะร้านกาแฟมันต้องลงทุนหลักล้าน แต่พอลงทุนหลักล้านมันกว่าจะชงกาแฟได้มันเลยได้หลักหมื่นเองแต่พอนั่งฟังอาจารย์นุ้ยอาจารย์นุ้ยบอกเฮ้ยถ้าลงทุนหลักหมื่นแล้วได้หลักล้านเนี่ยแบบนี้ดีกว่าไหมครับไม่ต้องมีหน้าร้านนะครับไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องมีลูกจ้างแล้วไม่ต้องมีประสบการณ์ครับ
จากคนที่ไม่ชอบเครือข่ายเลยเพราะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีจากที่คุณพ่อคุณแม่เคยทำมาทำแล้วไม่เห็นจะได้อะไรเราก็รู้สึกว่าเราติดลบกับเครือข่ายวันนั้นไปที่ไปแคมป์เพราะว่า ต้องยอมเข้าห้องเพราะอะไรตามสามีเขาไป นะคะเขาวอกแวกเราก็เลยตามเขาไปนะคะพอตามไปปุ๊บเขาประโยคแรกเลยก็คือเมีย ตังค์ไม่พอ ค่าแคมป์ ค่าแคมป์เท่าไหร่คะ
3,500
โอ้โหเงินเดือนข้าราชการน้อยนิดขนาดนั้นแต่ไปถึงแล้วมันต้องเดินหน้าต่อจ่ายไปเลยค่ะ 3,500 แล้วก็เข้าไปนั่งฟังแต่อยู่หลังห้องกอดอกแน่นเลย กลัวของเข้า ไม่ได้อะไรเลยค่ะวันนั้นจนเก็ตอยู่ประโยคเดียวก็คือมีคนหลากหลายอาชีพที่ประสบความสำเร็จขึ้นมาแชร์บนเวทีแบบดิฉันวันนี้ เป็นชาวนาเป็นเกษตรกรเป็นข้าราชการเป็นด็อกเตอร์ก็มี เฮ้ยศิลานีก็มีสองมือสองเท้าไม่ได้ด้อยไปกว่าเขาเลยเลยเปิดสมองเปิดกะโหลกและ ตั้งใจฟังเขาหลังจากวันนั้นเรากลับไปซื้อสินค้ากลับไปใช้ให้มันรู้ผลแล้ว นำออกไปแชร์ให้กับคนอื่นได้ฟัง ไม่น่าเชื่อว่าจากเกมที่เราแชร์ไปนั้นเกิดรายได้ขึ้นจริงเฮ้ยป้ามันขายได้จริงอะไปเถอะ ไปเข้าแคมป์เราตัดสินใจนะคะพาตัวเอง สองคนไปเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองให้ก้าวขึ้นสู่การเป็นมืออาชีพนั่นเองค่ะ
ครับจากวันนั้นที่ผมได้เข้าแคมป์ครับก็ลงมือทำอย่างเต็มที่ครับ90 วันผมก็ได้รถป้ายแดงคันแรกของครอบครัวครับ เจอในโพสใน Facebook เขาบอกว่าอีก5 ปีข้างหน้านะครับถ้าธุรกิจที่ไหนที่ไม่ทำการตลาดออนไลน์ธุรกิจนั้นจะล่มสลายครับผมก็ไปเรียนรู้เยอะแยะมากมายครับหมดค่าเรียนเป็นหลักแสนครับ เขาบอกว่าวันนี้ เราไม่สูงต้องเขย่งไม่เก่งต้องขยันจริงไม่จริงครับ ผมก็หมดค่าเรียนหลักสูตรออนไลน์เยอะแยะมากมายครับเป็นหลักแสนแต่วันนี้ครับบริษัท a4s สอนให้กับนักธุรกิจทุกท่านฟรีๆเลยครับขอเสียงปรบมือให้ a4s ด้วยครับ มีคณาจารย์หลายท่านนะมีอาจารย์เกรียงอาจารย์เบอาจารย์เชเอมอาจารย์นัทอาจารย์โกครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านอาจารย์ทุกท่านเลยครับ เราก็เรียนเรียนเรียนแล้วเราก็พัฒนาตัวเองครับจนวันหนึ่งครับ เรามีสินค้าที่เป็นสินค้านวัตกรรมครับเขาบอกว่าวันนี้ เขาบอกให้เราพูดอะไรครับเรื่องเดิมๆกับคนใหม่ๆพูดเรื่องสร้างกำลังใจให้กับคนเดิมๆครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำเป็นประจำและสม่ำเสมอครับ เราก็ทำธุรกิจแล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับ จนวันหนึ่งนะครับมีสินค้า ออกมาตัวหนึ่งที่เป็นสินค้านวัตกรรมครับที่ทำให้ ทุกคนนะครับได้ลืมตาอ้าปากได้ขอเสียงปรบมือให้ท่านประธานนิติสว่างทรัพย์อีกครั้งครับที่ได้นำสินค้าตัวนี้ให้กับพวกเรานะครับ ผมจบด้านสาธารณสุขครับไม่มีความรู้เรื่องเกษตรเลยผมก็เลยว่า เราจะต้องรู้ให้ได้นะครับเราก็ไปเรียนรู้กับพี่เลียมบ้างหลายๆคนที่เป็นชาวนาครับเราก็ใช้อาศัยเขาเป็นครูครับมีอะไรก็ยกหูหาอาจารย์โกนะครับก็ได้ความรู้ขึ้นมาเพิ่มเติมมากมายครับ เราก็ลองโพสต์ขายอินเทอร์เน็ตบ้างนะครับโพสต์สร้างเพจบ้าง ทำแบบนี้สม่ำเสมอครับวิ่งส่งของเมื่อก่อนก็วิ่งครับวิ่งเป็น100 กิโลส่งของครับ จนเรามีรายได้จากการขายนะครับขายอย่างเดียวเนาะยอดเก็บเงินไปทางประมาณ13 ล้านครับ แล้วยอดที่โอนด้วยแล้วยอดที่บริษัทจ่ายให้กับเรานะครับในค่าคอมมิชชั่นรวมๆแล้วประมาณ20 ล้านครับ ผมกำลังบอกว่าวันนี้ผมรับราชการเนาะวันนี้เงินเดือนผม 50,000 แต่ถ้าอยากจะมีรายได้20 ล้าน ปีหนึ่งผมได้ 500,000 ผมจะต้องใช้ระยะเวลา40 ปีถึงได้20 ล้านครับ แต่วันนี้ a4s เป็นเครื่องมือหนึ่งครับที่ย่นระยะเวลาจาก40 ปีเหลือ4 ปีครับขอเสียงปรบมือให้ a4s อีกครั้งครับ
จนเมื่อ2 ปีที่แล้วค่ะยุคโควิดระบาดใหม่ๆคุณหมอสุรวิทย์นะคะเจอวิกฤตก็คือท่านมีโอกาสได้ป่วย หาสาเหตุไม่เจอเลยค่ะพี่นอนโรงพยาบาลอยู่15 วันเจาะไขสันหลังไป3 รอบ ก็ยังไม่พบว่าเกิดเป็นโรคอะไร จนคุณหมอเขาเก่งมากค่ะทดลองยา จนเป็น negative กับตัวหนึ่งก็คือโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบเขาเริ่มมีความจำ จำไม่ได้ว่าวันนี้คืออะไรมาได้ยังไงที่นี่คือที่ไหนแต่ยังดีที่ว่าจำภรรยาคนสวยได้ ยังให้อภัยนะคะวันนั้น จะบอกว่าเดือนนั้นน่ะ34 วันจำได้แม่นเลยเราไม่เคยออกไปทำธุรกิจ A4S เลยไม่เคยออกไปจากโรงพยาบาลเลยเพราะว่าชุกโควิดระบาดเขาไม่ให้ออกไปไหนนะคะ แต่ยังมีค่ะพี่นิ้งยังมีเงินนะคะจากบริษัทโอนเข้าบัญชีน่ะ มันสุดยอดมากหนูอยากบอกว่าวันนี้นะคะทุกท่านมาถูกที่ถูกทางถูกบริษัทแล้ว Passive Income มันเกิดขึ้นที่นี่จริงๆค่ะกับ a4s ตบมือให้ a4s ค่ะ นะคะหลังจากนั้นนะต้องขอบคุณคุณสุริตอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่เห็นโอกาสที่จะเกิดรายได้นะคะวันนั้นตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้นะคะเรามุ่งมั่นนะคะในการสร้างธุรกิจของเรานะคะจนเรามีรายได้เราก็เลยคุณแม่พูดอยู่บ่อยๆว่า ฝาบ้านเริ่มผุหลังคาเริ่มเปื่อย จำได้ว่าบ้านหลังแรกของดิฉันคือบ้านที่คุณพ่อคุณแม่สร้างเองเมื่อ50 ปีที่แล้ว ตอนนี้หนูอายุ50หนูขอบวกไปอีกสัก5ได้ไหมพี่นิ้ง55 ปีอย่าบอกว่ามันผุพังมากจนเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะซ่อมสักทีพอเรามีรายได้ตรงนี้ปุ๊บเราก็เลยกลับไปรีโนเวทบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่สีคิ้วค่ะด้วยเงินของ a4S ทั้งหมดค่ะ นะคะแล้วก็นะคะเรายังทุกวันนี้เรายังส่งเงินเดือนให้ท่านเดือนละ 20,000 อยู่ทุกๆเดือนนะคะ จนเป็นเวลาเนี่ยตอนนี้5 ปีแล้วนะคะที่เราทำอยู่นะคะเป็นประจำสม่ำเสมอและส่งอาหารเสริมเพื่อบำรุงดูแลสุขภาพให้กับท่านอยู่ทุกๆเดือนค่ะ
ครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเงินอีกก้อนนะครับที่เราได้จาก a4S ไปปิดหนี้สหกรณ์ให้คุณภรรยาครับ 700,000 กว่าบาทครับ นะครับ แล้วก็ได้ซื้อรถเป็นของขวัญวันเกิดให้กับเขาอีกคันหนึ่งครับนะฮะ แล้วก็เงินจาก a4S ครับให้กับลูกสาวครับเรียนที่ธรรมศาสตร์ครับก็เราซื้อคอนโดให้กับลูกสาวนะครับด้วยเงิน a4S นะครับ แล้วเราก็ได้รับเชิญนะครับไปร่วมงาน Elite Dinner ครับแต่งตัวสวยๆนะครับได้ไปทานอาหารเชฟระดับโลกนะครับเวลาจะกินก็ต้องป้อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้ผ่านทริปท่องเที่ยวต่างๆมากมายนะครับก็ได้ไปเที่ยวเกาหลีญี่ปุ่นนะครับได้พาลูกชายนะครับวันนี้ลูกชายมาด้วยขอ ยืนโชว์ตัวให้หน่อยครับลูกชายนะครับ ได้ผ่านทริปท่องเที่ยวอย่างมากมายนะครับกับ ทุกทริปกับ a4s นะครับไปที่เวียดนามนะครับ ที่เวียดนามอ่ะใครที่ไปบานาฮิลรอบที่ผ่านมามันสุดยอดนะครับรอบนี้ที่ซาปาห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ล่าสุดนะครับก็ไปที่ดูไบนะครับก็ไปดูทะเลทรายนะครับเกิดมาครั้งแรกครับก็ได้ไปทะเลทรายนะครับ แล้วเวลาเราเป็น VP ครับเราก็จะ นอนห้องพักสุดหรูอย่างเงี้ยครับได้ไปนอนแช่อ่างตีฟองนะครับ ได้ไปนอนแช่อ่างถ้าเกิดเป็น director อาจจะเป็นนอนห้อง deluxe ธรรมดาแต่ถ้าเป็น Vice President ได้นอนห้องหรูๆนะครับอันนี้ ก็ขอขอบคุณท่านดร.มุกพี่มุกนะครับมุกดานะครับที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีครับก็เสียงปรบมือให้พี่มุกด้วยครับ เคล็ดลับของความสำเร็จครับก็มีสมัครนะครับเรียนรู้ลงมือทำและก็สม่ำเสมอครับและที่สำคัญครับคืออย่าล้มเลิกครับ วันนี้เราอยากเป็นมืออาชีพหรือมือสมัครเล่นครับ อยากสำเร็จเร็วหรือสำเร็จช้าครับ ถ้าอยากสำเร็จเร็วเราต้องมีความรู้จริงไม่จริงครับเราอยากให้ลูกมีความรู้เราต้องส่งลูกไปโรงเรียนจริงไม่จริงครับ ลูกเราจะสอนเองหรือจะให้โรงเรียนสอนครับ คำว่าโรงเรียนเนี่ยมันต้องเป็นโรงเรียนที่สอนแบบมืออาชีพจริงไม่จริงครับ วันนี้นะครับ มันมีแคมป์นะครับเขาเรียก DNA แคมป์ครับมันจะเป็นหลักสูตรที่ช่วยย่นระยะเวลาให้กับทุกท่านครับไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับ วันนี้ขอให้ติดต่อผู้ที่แนะนำท่านมานะครับ กำลังบอกว่า เรามีลูกเนี่ยเราจะเจอลูก ดื้อจริงไม่จริงครับ ส่งไปเรียน ไปมั่งไม่ไปมั่ง แล้วลูกเหล่านี้ จะเลี้ยงดูตัวเองได้ไหมครับ นะครับเหมือนกันครับมันก็มีทีมงานเราเหมือนกันอะ ชวนไปแคมป์ชวนมา The Hero ชวนไป ABB ไม่ว่าง ไม่มีเวลา ขอคิดดูก่อน แบบนี้ เราคิดว่าคนกลุ่มนี้หรือลูกเหล่านี้จะสำเร็จไหม เป็นอะไรที่ยากมากนะครับกำลังบอกว่าวันนี้ทุกคนถ้าเราคิดดูก่อนถือว่าปฏิเสธความสำเร็จจริงไม่จริงครับ แล้วพบกันที่แคมป์นะครับ
จากที่เราเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ ใช้เวลาหลังเลิกงานและเสาร์อาทิตย์มาสร้างอาณาจักรทางธุรกิจกับ a4s เนี่ย เราต้องแลกกับอะไรบางอย่าง เช่นเดียวกัน เราแย่งเวลาที่จะต้องอยู่กับลูกในช่วงเย็นและเสาร์อาทิตย์ หลายๆ ครั้งที่เราจะก้าวออกจากบ้าน ลูกจะถาม อยู่ตลอดว่า เสาร์อาทิตย์นี้อยู่บ้านไหมคะ หนูอยากกินอันนี้แม่ทำให้หนูกินหน่อยได้ไหม มัน หัวอกคนเป็นแม่ มันเจ็บจึกๆอยู่ข้างใน แล้วยังไม่เท่าไหร่แม่จะต้องเป็นคนโทรมาถามว่า เสาร์อาทิตย์นี้ ลูกจะกลับบ้านไหม อย่างเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของแม่ ที่สีคิ้ว ระหว่างที่เราพาทีมงานมาร่วมงานเป๊ปไทยเมื่อวาน ท่านยังต้องวิดีโอคอลมาหาเรา เป่าเค้กวันเกิด ร่วมร้องเพลง Happy Birthday หนูก็ต้องลุกออกไปจากห้อง เพื่อไปอวยพรกับท่านข้างนอก ร้องเพลงกับท่านข้างนอก วันนี้อยากบอกทุกท่านว่า ความสำเร็จมันรอไม่ได้ หลายๆท่าน อาจจะรอได้ แต่วันนี้ หนูอยากบอกว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะรอคอยความสำเร็จของเราไม่ได้
ก็อยากจะบอกว่า ลูกของเราโชคดีครับ ที่มีเราทั้งคู่เป็นพ่อเป็นแม่ และพ่อแม่ของเรา ทั้งคู่ก็โชคดีครับ ที่มีเราทั้งคู่เป็นลูกครับ ผมเป็นกำลังใจครับ พวกเราทำได้ทุกท่านทำได้เช่นกันครับ แล้วพบกันที่แคมป์ครับ ทุกท่านเป็นฮีโร่แน่นอนครับ ผมสุรวิทย์ I am a4s 100% ครับ
100% สวัสดีค่ะ
และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ให้กับปัญหาใดๆ จงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง